ไปยึด
โมลีคิซุมา
อุ้ยไทยที่สมัยเก่าเลย ห่วย
อะไร มานั่งเศร้าเหงาหงอยอะไรนี่มันตอนสุดท้ายแล้วนะ
อะไร
หน้าตาไหม
ไม่ได้เล่นน้ำแล้วมันจะเป็นอะไรไม่ได้เล่น3 ปีก็ไม่เป็นไรหรอกสะอาดเขาไม่อาบน้ำ
แต่คนสวย
ด่าแน่นอน
แต่ใช่ เจ้าถือขันหนามากแสดงว่าเจ้าสกปรก
หมายความว่ายังไง
อย่าเถียง ใครถือขันน้ำก็
เถียงไม่ได้เถียงอยู่กลางทุ่งนาเถียงทำไม
ถ้าเจ้าบอกว่าใครถือขันน้ำมากอะแสดงว่าสกปรกเลยต้อง
หาคนต่อดีกว่า
อ๋อ
ไอ้พวกเราเบิ่งเรียกมีน้ำจาน
แล้ว นางสตรอเบอรี่นี่ตายแล้วใช่ไหม
ตายเลยตายเขาตะโล่งเรียบร้อย
สตรอเบอรี่
น้องพจมานไปไหน
ตายต้องเดี๋ยวรับประเทศไทย
ดูนี่จะเป็น
ไอ้มันตายไปไหนก็
อุ้ยผมพวกยังนะป้าเบิ้งมากเพิ่นแน่
หมาหยุย ทรงผมหมาหยุยทรงผมยุคใหม่ต้องรับรองหมาหยุยค่ะ
แม่นู่นนี่
อะไรแกจะไปไหนแกจะห่อผ้าห่อเสื้อผ้าไปไหน จะหนีประเทศเหรอจะหนีไปต่างประเทศใช่ไหม
ไอ้
ไปโลด จะไปไหนก็ไปไปตายให้ก็ไปให้ฉันอยู่คนเดียวนี่แหละ
ป้า ก็มาจากหันล่ะที่สวนหยังหนาห่วย
เรียบร้อยแล้ว แกจะไล่ฉันออกจากบ้านเหรอ
เชิญเชิญ เชิญค่ะ
จะไล่ฉันออกจากบ้าน
ค่ะ
พูดมาได้ยังไงนี่มันบ้านฉันนะ ต่ำไร้สกุลดูชาติ
เหี้ย